เล่งกันสองมื้อแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ้ยตัดมันยังไงนะ เออห้องมารถ ต้องตัดมัน เออโอ้ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ เออกระช่วยอยู่นะ อันนี้เคียง เคียงเคลื่อนที่พี่น้องเอ้ย เห็นว่าหมู่คู่มากับบ่มีจอกตัดก้นขวด ก็ถึกดึกน้อง คนแรกได้เลยขอชื่อไปให้มึงเนี่ย ทัพพีทอง พี่น้องเอ้ยอ่า
ขอบ ขอบใจหลายเด้อเอื้อยใหญ่ใจดี ขอบใจ ดีมีแรง มีแต่ความสุขความเจริญ
โอ
ความเจ็บอ้ย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
นั่งนี่นั่งนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอทั้งบ่เตียงกันยังยังท่านได้คุยกับ ทั้งสาวฝนเราจักเทื่อเป็นคนสู่ชีวิตแล้วก็ เป็นคนดุคนมันขยันเพียรซอยทั้งทั้งสาวจอยมาตลอดเนาะอันนี้ก็เป็นข้าวของค่อย กับขนมกับนมปลากระป๋องเด้อ
โดย
ไว้ไปสู่ลูกเจ้ากินและก็อันนี้เป็นของ แม่ป้านางอยู่ทางฝั่งไทยเป็นฝากมาให้ เนาะเงินแสนหนึ่งนี่เป็นของอ้ายจะดีทางฝั่งไทยเป็นฝากมาให้
โดยขอบใจนะ
อันนี้ของข่อยเองแสนหนึ่งเด้อ
โดย
อ่าซอยเจ้าที่เจ้าก็มีน้ำใจซอยทั้งเจ้าจอย
ขอขอบใจทางอ้ายทางพ่อแม่ที่เป็นกำลังใจให้และที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญตลอดไป
มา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  คนเครื่องเขาเฮือนเขาซ่านบาทนี่พี่น้องไงแล้วเรียบร้อยเลย เออมาปูงดูปูงดูปูงนอนดู โอ้พี่น้องเลย ฮะต่อช่วง สุดท้ายบาทนี่ของมือนี่ คำแล้วเนาะ อ่าพี่น้องเลย ทางเพื่อนจอยเขาก็เอาเครื่องเอาของเข้า เรียบร้อยพี่น้องเลยโอ้ย กระลุกกุ๊กกัว บรุ่มตุ้มตั้ม อืมพี่น้องเลย อืม โต เนาะ เบิดเลย
ปลาแดกขวดบ่ได้ครับบ่ได้ไปกินนะ ได้กิน
เออมันหักชิมีได้เหรอคนกิน
บ่นะบ่มีนะไปถามมาบ่
ฮ่าเจ้าพี่น้องเลย
บ่ได้ซื้อมาใหม่ๆมื้อนั้น
หามดูหามดู
มันอยู่กับ น้ำปลาขวดน้อยนะ
อ๋อ เอาไปซักบ่นะ เออ ดีแล้วซักวิท ปลาแดกเบิดแล้วบ่ ปลายาวใส่แกงเอาไว้ เออ โอ้ยพี่น้องเนาะเอาเอาเอาสบายดีอีกรอบเด้อเพื่อนเด้อ
เลยสบาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่หาเก็บหาท่อนไว้แล้วมันคำเลยพี่น้องเนี่ยใดนั่นก็ปูบอนปูหยังไว้กลางมุ้งกลางหยังไว้ดู ใช้มุ้งมันเด้มันคำนั่นบ่มีนั่นได้ อ่ากลางไว้รถพี่น้องเออ เนาะ อืม แล้วกลางมุ้งกลางม่านไว้ อ่าโธ่ อ่า ไปนอน <laughs> สินอนรับอยู่บ่เปลง คือสิรับอยู่ดอก อ่าเกาะไปรถเกาะใส่พอได้นอนก่อน นอนตัวหัวที่รถเด้อเปลงเด้อ นอนบ่เต็มอิ่มลายมือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เล่งกันสองมื้อแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่ากระท่อมน้อย อ่ากระท่อมทำใจ อ่าเพื่อนจอยเฮาโอ้ย อืมโอเค โอเคโอเค ตะปูเด้อมีอยู่นะฮะ เออ โอเค โอเค พี่น้องไอ้บานี่ คักปัญญังนี่นี่นี่หูนี่ นี่ไปเยี่ยม ปู สบาย เออ นอนสบายเด้อ เสียงฝนบ่ดังโอกๆมาเลย อ๋อโธ่ อ่า <laughs> ทดสอบเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกมานี่ เออ นั่นแต่ ปุเพะปุเพะปุเพะ <laughs> เนาะ เอา เรียบร้อย โอเคพี่น้องเอ้ยเก็บเครื่องเก็บของเฮาเมียนเรียบร้อยบัดนี้ยามมันค่ำมันค่ำแล้วมันบ่เห็นหยังได้ เออเก็บแล้ว พี่น้องเอ้ยเก็บ
แม่นมันทำแล้วบ่เห็นหยังนะ
อืมเก็บเขาไว้ให้แล้ว เก็บไว้แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็กินข้าวแกงหน่อไม้สีมือเบายาว พี่น้องเอ้ย เออ ตั้งให้เราเป็นแผนกพ่อครัวซะอันเนาะ เออ
ผมก็ประจำตัวกับตัวหมู่บ้านบ่
ประจำซะจ้อยนี่แหละ
เอามานี่ก็ได้เนาะ อันนั้นทางบวชบ่ เออมาเบิด
อืมเอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ ค่อยเก็บค่อยกวดไปพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่ได้บ่
เข่าเข่าเราได้เสียไว้ใช่เนาะพี่เนาะ ปะโต เข่าได้สะ
สองหนึ่งอยู่
บ่ได้เข่าชานนี่ได้
โอ้ขาชันจะ เอาเขาไว้ในนี่นะ
มันเปียกได้นี่
ในห้องแล้วอ่ะ
ใช้เมื่อเลย ท่านั้นก็เมื่อเลย เมื่อก่อนเด้อว่ะ เดี๋ยวมึงหามึงไว้กัน ข่าวสารนี่แหละสำคัญ ไว้มึงใดก็ ขึ้นมานอนเจนี้เนาะ เอาไม้มาห้องไว้เจนี้ สิคือสุดแล้ว พื้นที่มันจำกัดเด้พี่น้องไว้ทำนี้แหละทำที่มันไว้ได้นี่แหละ ยังก็
เอ้ย เอ้ยตรอดตรอดแล้วครับ
อันนี้ป้าละบ่ม่วน
โอ้ ง่ายออกมาง่ายออกมาอยู่น้ำอยู่พี่ เออบุมวนก็เปิดเพลงพัง โอ้ย มา ปาโถ ห้าสิบโลบ่เฮ้ย ปาโถ บ่ฮอดเราอะ ท่านได้แก้ได้บ่จอยตัวนี้นะ ฮ่าแต่จะบอกได้บ่ยาวเว้ย โอ้ เฮ้ยตัดมันยังนะ เออห้องมารถ ต้องตัดมัน เออ โอเค เดี๋ยวเลย พอได้อยู่ชั่วคราว นี่ อพยพ มันเป็นเรื่องง่ายๆ นี่ก็ตะปูตอกไว้ลืมขึ้น หาแนวมาห้อยไว้เนาะ เออ มันกันเด้อ
ทำ
ฮะ
เดี๋ยวเนาะ
ไวเนาะเนาะ
โอ้พยายามนี่ไว้เดี๋ยวเสียงกระบะพาดลงเลย
เออ ตอกไว้ห้อย ไว้ห้อยคอ สุดท้ายก็เหลือเฮาคือเก่าเนาะเนาะ หมู่ก็ไปป้าเบิดคือเก่า
คือว่ากันไว้เนาะ
เออ
ที่มันมีกระดูกนี่
ขอยเว้าอยู่ ผู้ว่าว่าสิอยู่ค่ำก็ไปเว้นคือเก่า เฮ้ย บ่ไล่เมื่อเบรกบ่นะ สุดท้ายก็เหลือแต่บักเฒ่านี่คือเก่า
ไอ้เงินชาพันก็ได้แต่บ่ได้ขวดนี่นะ ขวดที่ห้าเนาะ
เอ้าก็บ่บอกเคยกินนี่ ชื่อเบรกบ่ซั่นน่ะ
อย่างแล้วมันมีแบบนี้
เออใช่แล้วนะเฮ้ยมันบ่ตายแล้ว เป็นนัวใส่เอา
ปลาเลย สวัสดิ์
ฮาน <laughs> ใส่แล้วนะว่ายาว มันมีอย่างก็ไปล่องเลียนเราได้อยู่หรอก
เจ้าชีพมึงก่อน
อยู่สวรรค์นี่
ชีพมึงก่อนนะมันนะ
จักว่าปลาต้อนรับปีนี้จัก <laughs> เอาเห็ดด่วนเนาะ <laughs> ป้าผู้หลอกภัยเรา
หมดแล้ว
เบิดเลย เอาคือเบิดไวแท้ อันนั้นบ่ฉากบ่เข้าบ่ด้วยเลย
เราเราเมื่อกี้นี่เราบ่
เอาอันนี้อันนี้ว่าใช้โซลาร์เซลล์แม่นนะ
ที่เรา
แม่นบ่
หิวกระตาสบู่แล้วงับงับมาเลย
ฮะ
แม่เขาจะแซวนะ แล้วเมื่อเราบ่เห็นเลยอีหยังเราหิวกระตาสบู่งอมๆมาแล้ว
<laughs>
เราหิวกระตาสบู่ขึ้นมาพี่ได้กินนี่ ไปใช้ประเทศแล้วเนาะเรื่องนะ
โย
นี่คือขามเอาขามมานำได้เลยเด้อ
โอเค เพราะว่าจะมาอยู่เหมือน คนเป็นนี่อยู่
มา
เออ
ในตารถฮะ ช่วงที่บ่มีเวลากินเนาะบ่
เอา
ก็เลยเอาออกซะ
มันคำคำแนวกินมันมีเลย
บ่
อะไรเอ้ย
ได้นั่นบ่
อืม
แต่ฮู้จักเคยหน่อยเลยดิ
<laughs> แนวกินมันมีตลอดเวลาน่ะ
โอ้ไปเอามาเดือซำนี่เนาะ
เอา
มันคือเก่าเขาว่าอยู่ ขอรอตัวนี้
นักกว่าเมื่อคืนอีก
โอ้เมื่อคืนนี่เต็มคาราเบลแล้วเมื่อคืนนี่ กินอันนี้แล้วก็เมื่อแล้วเขาก็ได้ เลิกลื่นหลายมื้อละ อืม
ไปไหนแล้วครับเนาะไปไหนไปไหนตวงเลย
หักอยู่
อ
ปานนั้นบ่ยันบ่แซ่บื
ม
อืม
เนาะ
แซ่บอยู่เฮ้ย
สมราคาอยู่บ่
สิบห้าพันที
สิบห้าบ่
เหมาะกับใส่แกงหน่อไม้จับไหมเลย
ดีเฮ้ย
หอมหุย
<laughs> เคยคิดเห็นหน้าว่าตุ้นว่าหอมคุย
จะทำบ่กินในสามเหลี่ยม
อ่าตัวเนาะพี่น้องเนาะเครื่องนี่จะเอาไปไว้ใช้ได้หลายครับ สังกะสีที่เหลือสี่แผ่นนั้น เดี๋ยวก็ออกมาไว้กุดลัก ก็ออกมาพี่อีกแล้ว อ่าไว้เครื่องไว้คองแล้วพี่น้อง อ่า ว่าเครื่องคองก็หลายตึบ อ่า ไว้เจนะมันนี่แหละ ว่ากันไปพี่น้องเห็นเนาะ ก็ชอบยังชานี่
เครื่อง
โอ้โธ่พี่น้องเลย โคตรโพ อ่ะ โอ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออก็ช่วยอยู่แหละ อืม อยากให้ช่วยอยู่ อ่ะอันนี้บ่ หรือว่า
ห้องกัน
ไว้ห้องห้องนี่ก่อนเนาะ เออก็เอามาไว้ก่อนแล้วจังหามองไว้ดอกเอามาไว้ยังเทนฝนตกฝนลิ้นนี่ แล้วเราจังหามองเฉลี่ยกันไว้ เห็นได้จะอยู่ตามนี่แล้วมนอยู่นี่ได้เห็นได้ สามเพื่อนสามชานแล้ว เออพี่น้องเลย อ่าที่ต่อ
นี่ก็เข้าบ่
เออ เอามาเอามา
มาไอ้เข้าแล้วเนาะ
โอ้หลายบรุษเข่าได้จอย จะได้อึดเข่าอุดน้ำเพราะอะไร นี่ยังหนึ่งเข่าต่อบ่นี่กะ
นี่ก็ยังมาอยู่ได้นี่ นี่นี่ก็มานี่
ว่าเฮือนเฮือนเฮือนเราบ่ขาดคนเลยเนาะ ยังเห็นกระเป๋ายังเห็นหนัก บ่เงินหีบเงินห้างไม่ใช่กัน
นม
นุ่มโอ้ย เออ เอา
ป๋อง
โอ้ย
กินข้าวจี
เดี๋ยวเมียนเอาเด้อ
เลย
น้ำมองน้ำไม้เอาไว้ข้างนอกก็ได้แล้วนะ
เออเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกของพวกนั้นนะ แต่ว่าพวกเสื้อผ้านะเพเนี่ยมันเปียกนี่แหละ จะเอาไว้เออแล้วก็คอยจัดไปแล้วเห็นได้ได้
นี่กันเนาะ
อืม ลงมา
โอ้กบ กบ
เก่งเนาะ
กบยังกบกินนี่
เนี่ย
เอาเลย ช่างว่าแท้
ตัวเองลองนี้
มาเซ่น่ะ ตัวเดียวนี่ มียังนี่
ไม่ชม
หน่อไม้ชม เอา
เจ้า
โพดโพ
เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่กะ
เก่งจะปลาลูกแล้ว
อ๋อ
อันนี้
โหบัวแกงแค่ปรุกกัด
ดีเนาะ
ตำเจียวหน่อไม้ชมนี่ก็คักด้วยนี่ มักพริกดิบนี่ พี่น้องเลย โอ้โห อำลำอำลำ โอ้ย มามาเอานี่ให้ก่อน พี่น้องกับบาทนี่ บาทที่นี่ ใส่ เอาเอาลูกโหลดนี่มีแล้วบ่ยาว
มีแต่ลายอยู่
โอ้ มา นี่ก่อนพี่น้องไอ้บาทนี่ เอาเพื่อน มานี่ก่อนจังน้อยบาทนี่ อ่า เอาอันนี้ให้ก่อนเด้อ มอบอันนี้ให้ก่อนเดี๋ยวบ่ยาวสิถามหาสอดไข่บืน
อ้างได้ว่าบ่ให้เนาะ
<laughs> ใส่ก่อนให้เจ้าเบิ่งชื่อ อันนี้เคียง เคียงเคลื่อนที่พี่น้องเลย ไปซอย ซอยซีดซอยปลา นี่จอก เห็นว่าหมู่คู่มาก็บ่มีจอกตัดก้นขวด แล้วก็ถึกดึกน้อง อ่าสอง สี่หกแปดสิบสิบสองโลหนึ่งพอดี อืมอันนี้ก็ เห็นบ่าวยาวมัก เจียวไข่
โอ้ครั้งแรกน่ะ
<laughs> ไข่เจียว ซอสพริกพี่น้องเลย สมัยบ่เตียงไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่กินข้าวก็ไข่เจียวกับซอสพริกนี่โอ้โห อิ่ม แล้วก็ซอสมิกกี้ แล้วก็น้ำมันหอย เนาะทางเอื้อยเพิ่นให้ซื้อมาให้ พี่น้องเลย แล้วก็ตะพี ตะพีนี่รุ่นพิเศษเลยนี่ เป็นคนแรกได้เลยขอชื่อไปให้นี่มึงเนี่ย ตะพีทอง <laughs> พี่น้องเลยปู เออทอดไข่ เข็ดข้าวผัด บ่ลองบ่บ่ยาว
ฮะ ลองพอแล้วอื่นลอง
<laughs> โอเค พี่น้องเนาะ
ได้มาเตียง
ฮะ เฮ้ย
ร้อยเลย
เดี๋ยวเราจะกินไหนยากยัง
กินได้ป่ะเลย
เออ เอา
เลย
เด้อเอาไว้เด้อ อ่าพี่น้องเลย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ อืม เมื่อยแล้วจะไม่มีเสียงเลยพี่น้องเลยจะจ้อยแล้วก็
มา
จักยังจักยาโอ้
เปิดภาพมา
ย
เอา
เออ
เอาศาสตร์มาปูกินข้าวได้ป่ะนี่
โอ้ยอ่ะนี่เด้อเอาไว้เด้อ
เรียบร้อยเลยเฮ้ย
อืม
ชุบไปเลยเฮ้ยแกงน้ำไม้นะ
เอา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 ซุปแล้วก็กินแล้วเฮ้ย อ่า
อยากเข่าเฮ้ย
อันนี้ก็เงินของทางเอื้อยเพิ่นที่อยู่ อยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเอ่อเรือจากสิซื้อพวกถังน้ำถังหยังมาให้แตะก่อนนั่นแหละเด้อ
ใครอยู่คนหมอไปยังทุก
อ่าฝากขอบมกขอบใจเพิ่นนี่หน่อยนึง
เด้อ
อ่าเว้าชนิดเลยเด้อนบมือนบมือจังหน่อยอ่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นนี่
ตอนน้ำไม้คนน้อยน้อย
ได้บ่
แม่นเอื้อยใหญ่ใจดีก็ได้
เออ ขอบ
อ่า
ขอบใจหลายเด้อเอื้อยใหญ่ใจดี ขอบใจ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
โดย
สาธุ
โดยเจ็บปากพี่น้องแล้วก็ได้อ่าเป็นอย่างหนูน้อยไข่บ่ บ่เตียงก็เป็นคือกันพี่น้องเนาะ
แซ่บยำนั่นพี่น้อง
โดยโดยโดย
นี่นี่
แต่ว่าเอาเก็บเขาเก็บไว้แล้วก็กินข้าวกินน้ำเบาเงาแกง หน่อไม้ พี่น้องเลยเนาะ
บาทหนึ่งผมเลยบาท
ใช้อัน เสาฝนเสาฟ้าเฮาเนาะ
มาเลย
เสาฝน เราไปใช่ไหม ไปเสียเงินเห็นแล้ว
ไปสายมาคุยขับไปครับ ชาติ
เครื่องมันเป็นนี่
เออห้อยนั่นดอกไฟนั่นเด้ดอกไฟฉากกันเด้
แกนี่เนาะ
ยายฝนนะอยู่ใช่ยายฝน
จักเลย
ฝนเอ้ย ฝน ฝนฟ้าขนองกระจาย
ตะพน
ใช่เฮ้ย
ไปก่อน
มานี่ก่อนน้อยหนึ่ง แป๊บหนึ่งดีเหรอ มา โอ้ย โอ้ยเอาสบายดีป้าลุงเนี่ย เอาโอ้ย ใช่นะโอ้ย มันขาดไปกินน้ำกันก่อนเนาะไปใช้นะมานั่งนี่นั่งนี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่าพอทั้งบ่อเตียงกันยังยังท่านได้คุยกับ ทางสาวฝนเราจักเทื่อ พี่น้องนี่เนาะอ่าตอนนี้ก็เป็น คุยเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไม่ได้ถามรายละเอียดเนาะประวัติพี่น้องเลย อ่าเมื่อนั้นก็คุยอยู่อยู่นี่ ทั้งสาวพลนี่แม่นอ่าเป็นลานมีตู้ผู้ขายที่ให้นี่เนาะ อืมบัดนี้ลูกผัวคือบ่เคยเห็นจักเทื่อถามนี่ เราไปใช้นะผัวเจ้า
ผัวแล้วเพิ่นอยู่หน้า
อยู่นะ
โดย
เออบ่ได้มาเฮือนบ่
ก็มาอยู่ถ้าว่ามีเครื่องของจำเป็นที่มันเบิดเพิ่นก็สิมาเข้า
อื
เขามาเอาเครื่อง
มแล้วนอนเผายังไงนะ
นอนเผาข้าวที่ว่าเกี่ยว
เออ
แล้วสามไร่
เออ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 เกี่ยวแล้วสามให้
โดย
ท่านได้ปั้นได้หยังบ่
โดย
โอ้อืมอืม คือทั้งคือได้ยินว่าทั้งเฮือนก็แม่นอึดข้าวอึดน้ำใช่บ่ดูมาจังใด
โดย
มันบ่ทัน
โดย
เออได้จักชอบปีหนึ่งข้าวเฮ็ดนะ
ถ้า ตอน ตอนที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เอาที่ดิน
อืมอืม
ไร่นาน่ะ ตะกี้หันมันมีทั้งหมดสิบเอ็ดไร่แล้วเพิ่นเอาไปสี่ไร่แล้วเหลือเจ็ด
อืมอืมอืม ไผเอา
พอ น้องของพ่อผู้เสีย
เออบัดนี้ยังเหลือจังให้บัดนี้
เพิ่นเอาคืน เหลืออยู่เจ็ดไร่
อืมได้จักชอบบัดนี้เขา
ได้สิบห้าสอบ
สิบห้าชอบ
โดย
บ่พอกินแล้วเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา มีแต่ว่า เอ่อเอามาจะใช้บัดนี้มันบ่พอกินนี่มึง มันบ่พอกิน
ไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปแลกข้าวอยู่บ้านนครโคก
อืม เอ อไปแลกเอาสิติ
โดย
ลูกเต้าหันใหญ่เบิดแล้วว่าเขายังบ่ได้เห็นลูกเจ้า
โดยใหญ่
เบิดกูคนแม่นบ่อันย่างอยู่ของแงกๆแม่น
โดย
ป้า พี่น้องเอ้ย เออๆยังยังบ่ได้ถาม รายละเอียดคักแน่เนาะ อ่ามื้อนั้นก็ผัวเจ้าน่ะอายุจักปี
เศร้าห้า
เจ้าเลย
เศร้าสาม
เจ้าสามเนาะ
โดย
มีลูกสามคน
โดย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงเบิดเลย
โอ้ผู้หญิงหมดเลย โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยก็เป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็ เป็นคนดุคนมันขยันเพียร ที่อันน่ะเพิ่นก็ ซอยทั้งทั้งสาวจอยมาตลอดเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย อ่าโต เบิ่งเดี๋ยวเอาข้าวให้แล้วก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวของข้อย กับขนมกับนมปลากระป๋องเด้อ
โดย
ไว้ไปสู่ลูกเจ้ากินและก็อันนี้เป็นของ แม่ป้านางอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ เนาะ เงินแสนหนึ่งนี่เป็นของอ้ายใจะดีทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้
โดยขอบคุณหลายๆโดย
อันนี้ของข้อยเองแสนหนึ่งเด้อ ซอยเจ้าที่เจ้าก็มีน้ำใจซอยทั้งเจ้าจ้อย เห็นหันเห็นนี่ ตลอดมาเด้อ
โดย
ซอยสนับสนุนแล้วก็ ซอยเจ้าหั่นแหละพอเป็นกำลังใจไว้ซื้อนมซื้อหยังให้ลูก
โดย
เนาะ ฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เพิ่นเบิ่งอยู่หั่นเด้อ
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อแม่อยู่ที่อยู่พังไทย ที่ฝากเครื่องมาให้ใช้แล้วก็อ้ายที่เอาข้าวเอานมเป็นขนมให้น้อง เอามาสู่ลูกสู่เต้ากินจั่งใดก็ขอขอบใจทางอ้ายทางพ่อแม่ที่เป็นกำลังใจให้และที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญตลอดไปสาธุ
สาธุโอเค ไปเอาเครื่องเอาของไว้แล้วมากินข้าวแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อ
โดย โดย
อ่ามาน้องมา อ่าพี่น้องเอ้ย มาไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่เตียงก็สิอวยกล้องมาฟังพี่ก่อนแล้วก็ อ่า สิ ต่อบัดนี้ทางบ่ยาวหาข้าวหาน้ำสู่กินเนาะ บ่เตียงก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้แล้วก็ อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเดินทางกลับก่อนมันค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ และก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะเบิ่งให้ตลอดมาและก็เป็นกำลังใจให้บ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมา พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดกระตูบเฮ็ด อ่ากระท่อมน้อยทาง อ่าสาว แตวหรือว่าสาวจอยเฮาเนาะอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้ทั้งหมู่ครูบ่จุคูทุกคนซอยกันจนแล้วจนทั่วเนาะเอาขอบมุกขอบใจบ่จุคูทุกคนเด้อบ่าว อ่าไล่บ่าวยาวพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าแล้วก็ อ่าสาวจอยเด้อสบายดีพี่น้องนี่เด้อสาวจอยเด้อพี่น้องเลยไปมื้อนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยค่ำมืดตื่นตาแล้วเนาะสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายกลับก่อนบานนี้เนาะ